ปัจจุบันนี้แฟนหลงมือที่สามและติดมือที่สามหนักมาก มีวิธีการแก้ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยครับ เวลาที่คุณต้องการปราบมือที่สามหรือเอามือที่สามออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุมันมาจากแฟนคุณ แฟนเราเนี่ยเป็นตัวแปรครับสองครับปัญหาของมือที่สามคืออะไรครับ เราเป็นตัวแปรของแฟนอีกทีหนึ่งครับ คือหมายความอะไรครับ หมายความว่าถ้าวันนี้คุณอยู่กันกับแฟนสองคนใช่ไหมครับ ถ้าทุกอย่างมัน happy อยู่แล้ว มันก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่พอมันไม่ happy ครับ เช่นมีการบ่นกลด่ามันเลยเป็นการเปิดประตูครับ มือที่สามที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครับ ยิ่งแสดงออกครับว่ารู้แล้วก็ยิ่งพังมากกว่าเดิมครับ ให้แสร้งเป็นไม่รู้ก่อนครับ แล้วให้โพสต์ครับรูปคู่ครับ มือที่สามก็จะทำตัวโวกเวกโวยวายนะครับ นี่คือวิธีการที่แก้ง่ายที่สุดคือแสร้งเป็นไม่รู้ครับ เรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่นครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ